สวัสดีค่ะเพื่อนๆของส้มทราเวลวันนี้พี่ส้มจะพามา นี่ค่ะก็ นั่งมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะคะเนี่ย
Okay. After.
แต่ตอนนี้เช็คทุกอย่างก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะออกไปเดินทางไป เพชรบุรีกันค่ะ
Call Kunbo. Call Bo.
Yes.
Show her.
Yeah.
Hop. Okay. After I have to do that. Hop. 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 I do it.
Safety.
You put your mask or not?
Okay. <laughs> Are you ready?
I'm ready.
<laughs> I'm not ready. <laughs> To see
Your mask, you let it like that?
to see you go. Huh?
Your mask. If I fix the casque,
Okay.
the helmet, you can't put that.
Yeah.
You put it or not? Put it, please.
Yes, okay. เพื่อนๆฟองซัวเป็นนักแข่งรถนะคะเนี่ย
Yep. Go on.
เราไปกันนักแข่งรถ
I put that for you.
ประเทศฝรั่งเศส Let's go ค่ะ ไปค่ะ Happy happy นะคะ บิ๊กไบค์ไปค่ะ เพื่อนเราเลยเพชรบุรีมาแล้วนะคะ เรามาเขา300ยอดกันค่ะ เสน่ห์ของการนั่งบิ๊กไบค์ก็ว่ามันเป็นการที่เราได้มองเห็นในรอบด้าน แล้วก็สัมผัสแบบว่าลมกระแทกหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าสายตาเรานะคะใส่แว่นหน่อยก็จะเห็นวิวชัดเจนมาก แล้วบรรยากาศสุดเลยค่ะ เพื่อน happy นะคะ ไปค่ะ Happy happy นะคะ Right. Wow. Beautiful.
I love this place. Why?
I love mountain. I love the sea. <laughs>
Sunset beautiful.
To see and just relax and happy, happy. Woo!
I love.
It's good, right? Feel good. Wow. Wow. Just mountain and the breeze.
Nice.
Yes, nice. Good.
Sunset kick.
<laughs> How you feel now? How you feel?
I feel happy. Oh, I'm happy.
Happy. <laughs> หมีส้มทราเวล สวัสดี เขา300ยอด happy happy นะคะ ดึกแล้วเที่ยวทะเลได้ <laughs> จุงหมาพันธุ์พุกชงนะคะ เที่ยวทะเลนะคะกลางดึก เสียงทะเลเพราะจริงๆเลย น่ารักทั้งนั้นเลย
Il y a des vidéos ici.
ดาวก็ชัดๆนะ นี่ดาวชัดมากเลย เห็นไหมคะ
Allez, viens, viens marcher sur la plage. Attention, Woody qui fait le tour de somme là.
ที่นอนของเรานะคะ เราจะชมดาวตรงนี้นะคะ ชมด้วยกันนะคะ
On regarde qu'il n'y a pas de chien.
happy happy ค่ะ
Mais
ใกล้ทะเลหน่อยนะ
วันนี้น้ำลง
หาดเลยยาวเลย ดูดาวดีกว่าค่ะ มีส้มทราเวล สวัสดีดวงดาว แล้วก็ทะเล ยามดึกนะคะ นี่คือเสียงคลื่นนะคะ บรรยากาศการดูดาวนะคะ เห็นไหมคะ ดาวมันชัดมากเลย นี่ก็คลื่นทะเล แต่ทะเลมืดไป แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ ดาวทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย มีที่ได้ยินเสียงก็เป็นเสียงคลื่นนะคะ เพราะจริงๆเลย มีส้มทราเวล happy happy นะคะ กาล่า กาล่า นาซายาวไป <laughs> ยาวไป มีส้มทราเวล happy happy นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับมีส้มทราเวล happy happy นะคะ วันนี้เรามา happy กันที่อำเภอเขา300ยอดนะคะ มาเที่ยวทะเลแล้วก็ดูเขาแบบซ้อนๆกันด้วยค่ะ <laughs> มีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่ดูค่ะทะเลน่าโดนมาก น่ารักมากค่ะ <laughs> ไป เดินเล่นกันนะคะ happy happy นะคะ เล่น
Come, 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 here, come, please.